ตอนที่ 142 หมู่บ้านผู้เฒ่า นี่คือหมู่บ้านท่านผู้เฒ่า มีเตาอั้งโล่อยู่ข้างหน้าลูลูและมีถ่านอยู่ในเตาอั้งโล่ตอนนี้เธอมีเคล็ดลับใหม่นั่นก็คือผลไม้ย่างและเห็ดย่าง เจ้าสุนัขสีดำนอนอยู่ข้างเตาอั้งโล่เมื่อเห็นว่าอูเจอตงและลูลูไม่สนใจมันจึงแอบเอาหัวของมันไปใส่ในเตาอั้งโล่และกินไฟเข้าไป 2-3 คำ อูเจอตงเหลือบมองมันและสุนัขสีดำก็กลืนไฟเข้าไปโดยตรงและยิ้มกว้าง อูเจอตงขี้เกียจเกินกว่าจะใส่ใจกับมันและยังคงจ้องมองที่ถ้วยใบสวยอันประเมินค่ามิได้ต่อไป ใบหน้าของหมู่บ้านเก่าแก่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขา นี่คือหมู่บ้านที่เรียบง่ายมีห่านและไก่บ้านจำนวนหนึ่งอยู่ที่สี่แยกของหมู่บ้านซึ่งทุกตัวเลี้ยงโดยแม่เฒ่าของหัวหน้าหมู่บ้าน ตอนนี้ไก่และห่านกำลังต่อสู้กัน อูเจอตงเคยเห็นห่านเหล่านั้นมาก่อนพวกมันเคยทำลายเมืองหนึ่งมาแล้วปีกของพวกมันเปลี่ยนเป็นสีทองและมีฟ้าร้องพันอยู่บนตัวพวกมัน ไก่บ้านหลายตัวมีขนหางยาวหลายตัวที่หางและลำตัวของพวกมันก็งดงามและมีห้าสีดูเหมือนนกหลัวจะมาเยือนโลกแล้ว ไก่และห่านทะเลาะกันโดยไม่ทราบสาเหตุ ชั่วขณะหนึ่งพลังงานของมังกรกลิ้งไปมาส่องแสงบนท้องฟ้าทรายและหินปลิวว่อนแวววาวรุ่ยเซียในดวงตาและเสินหัวก็เบ่งบานราวกับดอกบัว พื้นดินแตกร้าวและหินก็พังทลายลง พลังอันน่าสะพรึงกลัวแผ่กระจายไปทั่วด้านหนึ่งและคนที่ไม่รู้ว่าพลังนั้นคิดว่าพลังที่อยู่เหนือระดับสูงสุดกำลังทำลายล้างโลก จริงๆแล้วมันเป็นแค่ไก่กับห่าน 2-3 ตัวที่ทะเลาะกันเอง ไม่ไกลจากจุดที่ไก่และห่านต่อสู้กันมีกระท่อมมุงจากมากกว่า10หลังในหมู่บ้าน รู้สึกเหมือนมีการเคลื่อนไหวแบบสุ่มสามารถระเบิดและยุบได้ ทำไมเจ้าถึงทะเลาะกันอีกล่ะตงฟางมีรอยยิ้มบนใบหน้าแต่เมื่อเขากลับมาเขาเห็นไก่และห่านต่อสู้กันและก็รู้สึกเสียใจมาก ซินหยามาที่หมู่บ้านผู้ชราหลายครั้งแต่ส่วนใหญ่ไม่กล้าเข้าไปเพราะไก่และห่านที่หัวหน้าหมู่บ้านและแม่เฒ่าเลี้ยงนั้นดุร้ายมาก มันมีความรู้สึกอยากกินคน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตงฟางเองรู้สึกว่าไม่สามารถเอาชนะมันได้ ตงฟางแค่อยากหยุดไก่และห่านแต่พวกมันเหมือนถูกโจมตีจากต้าเผิงทำลายท้องฟ้าและทำลายโลก ตูม ครึ่งหนึ่งของหมู่บ้านแม่เฒ่าพังทลายลงเนื่องจากกองกำลังที่เพิ่มขึ้นของพวกเขา แต่ไก่และห่านบางตัวยังคงต่อสู้กันและพวกมันก็ไม่ได้ตั้งใจจะหยุดเลย มุมปากซ้ายและขวากระตุก อย่าตกใจไปมันเป็นเรื่องเล็กน้อยตงฟางล้มลงบนพื้นด้วยใบหน้าที่เย็นชาไก่และห่านที่ต่อสู้กันดูเหมือนจะเห็นผี ข้าเห็นตงฟางก้าวไปข้างหน้าโดยไม่แสดงสีหน้าใดๆเลยดึงไก่และห่านสองสามออกจากกันทำเช่นนี้ซ้ำๆได้ยินเพียงเสียงกัมปนาทพื้นแตกกระจายและหลุมขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้น พื้นดินสั่นสะเทือนและหมู่บ้านบำนาญที่พังทลายลงครึ่งหนึ่งก็กลายเป็นซากปรักหักพังภายใต้ปฏิบัติการนี้ ครึ่งหนึ่งของเครดิตคือไก่และห่านและอีกครึ่งหนึ่งเป็นผลงานของตงฟาง แต่เห็นได้ชัดว่าตงฟางไม่รู้ดังนั้นเขาจึงใช้พลังแยกพวกเขาต่อไปกี่ปีแล้วที่ยังสู้อยู่มาดูกันว่าข้าจะทำอะไรได้หรือเปล่าถ้าข้ากลับมาครั้งหน้าข้าเห็นพวกเจ้ายังคงต่อสู้อยู่ ข้านำพวกเจ้าทั้งสองมาทำเป็นอาหาร เมื่อได้ยินคำพูดของตงฟางเจ้าสุนัขสีดำตัวสั่นคนนี้พูดเหมือนอูเจอตงได้อย่างไรมันจะมีรสชาติดีขึ้นจริงๆด้วยบลูเบอร์รี่บ้างไหม เจ้าสุนัขสีดำแอบจำได้เมื่อเจ้ากินไฟครั้งหน้าให้ลองเติมบลูเบอร์รี่ลงไปด้วย เมื่อนึกถึงประโยคนี้อย่างลับๆข้าจึงดูถ้วยใบสวยอันประเมินค่ามิได้ต่อไป ตงฟางดึงห่านและไก่ไปด้านข้างปรบมือมองท้องฟ้าแล้วพูดว่าลงมาตงฟางจู่ๆข้าจำได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่บ้านดังนั้นลองก้าวไปก่อน องคลักษ์ด้านซ้ายและด้านขวาไม่สามารถจัดการได้พื้นเต็มไปด้วยหลุมและหมู่บ้านผู้เฒ่าก็กลายเป็นซากปรักหักพัง เดิมทีพวกเขามาที่หมู่บ้านคนชราแต่ดูเหมือนว่าปีนี้จะไม่จบลง อย่าไปข้าขอให้เจ้าช่วยโน้มน้าวแม่เฒ่าทำไมถึงออกไปครึ่งทางตงฟางดึงไก่และห่านที่กำลังจะตาย2-3ตัวเข้าไปในหมู่บ้านรู้สึกสับสนเล็กน้อย หมู่บ้านของท่านหายไปแล้วซินเหมาเตือนว่าตอนนี้หมู่บ้านดูแลผู้สูงอายุกลายเป็นซากปรักหักพังจะเป็นปีไหน ตงฟางกล่าวว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยๆข้าเคยสัมผัสมันมาหลายครั้งแล้วตอนที่ยังเป็นเด็กและมันจะฟื้นตัวได้เอง องคลักษ์ซ้ายและขวาจะมึนงงเล็กน้อย แต่ไม่นานข้าก็เข้าใจได้ว่าพื้นที่ที่ไก่และห่านต่อสู้กันและพังทลายนั้นกำลังฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและไม่แพร่กระจายในท้ายที่สุดแม้แต่หมู่บ้านดูแลผู้สูงอายุที่กลายเป็นซากปรักหักพังก็ยังได้รับการฟื้นฟูทั้งหมด ราวกับว่าภาพที่พังทลายลงตอนนี้เป็นภาพลวงตา คนทั้งสองมองไปที่ไก่และห่านที่ตรงฟางดึงอยู่นี่เป็นเรื่องจริงแต่ทำไมพวกเขาถึงซ่อมแซมได้ด้วยตัวเอง หมู่บ้านเก่าแก่อยู่ลึกมาก อูเจอตรงมองไปที่ภาพในถ้วยใบสวยอันเหลือหมู่บ้านนี้ได้กลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้วแต่ก็ฟื้นตัวได้ในทันที สถานที่นี้มีปัญหาไหม เขายังคงสงสัยว่าเหตุใดจักรพรรดิผู้สง่างของตงฟางจึงไม่ซ่อมแซมหมู่บ้านดูแลผู้สูงอายุจากมุมมองนี้หมู่บ้านดูแลผู้สูงอายุแห่งนี้ยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้เมื่อตงฟางดึงก่อและห่านอูเจิงก็มองเห็นบางสิ่งที่ยุ่งยากไก่และห่านแข็งแกร่งกว่าตงฟาง ดูเหมือนว่าตงฟางไม่ง่าย เกิดอะไรขึ้นองคลักษ์ซ้ายและขวาชี้ไปที่หมู่บ้านนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นปรากฏการณ์เช่นนี้ ไม่รู้สิตอนเด็กๆพังหลายครั้งก็ซ่อมเองได้ทุกครั้งนึกว่าหมู่บ้านคนอื่นจะเป็นแบบนี้เลยไม่ได้ถามอะไรมากไป บางทีข้ามักจะรังแกพวกเขาตอนเด็กๆทำให้พวกเขามีเงาทางจิตใจเลยไม่กล้าสู้กลับต่อหน้าข้านี่เป็นเหตุผลว่าทำไมตงฟางถึงไร้ศีลธรรม เมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ตอนนั้นเขาเบื่อและออกไปข้างนอกไม่ได้เขาทำได้เพียงเอาชนะห่านและกระเจี๊ยบเท่านั้น อีกอย่างข้าต้องฝึกดาบกับแม่เฒ่าด้วย การฝึกดาบทุกวันเป็นเรื่องยากมากแล้วและชาวบ้านคนอื่นๆก็เบื่อเช่นกันโดยมักจะขอให้เขาเรียนรู้สิ่งต่างๆอยู่เสมอ นักพนันคนหนึ่งขอให้เขาเรียนรู้การเล่นการพนันและถูกแม่เฒ่าทุบตีมีคนหนึ่งสอนให้เขาดื่มเหล้าและถูกแม่เฒ่าทุบตี มีครูคนหนึ่งสอนให้เขาเล่นพิณทุกครั้งที่เขาเล่นมังกรดำก็ปรากฏตัวขึ้นมันชั่วร้ายมากเหมือนกลืนโลกทั้งใบและแม่เฒ่าของเขาไม่ยอมให้เรียนรู้มัน มีนักวิชาการคนหนึ่งสอนเขาอ่านเขียนสอนวาดโลกด้วยจังหวะเดียววาดแม่น้ำหลายพันไมล์แต่แม่เฒ่ารู้สึกว่าการอ่านและเขียนไม่มีประโยชน์ดังนั้นแม่เฒ่าไม่อยากให้เขาเรียน มีหมออัจฉริยะคนหนึ่งที่สามารถชุบตัวด้วยมืออันวิเศษของเขาได้แต่สามารถอยู่และตายได้แม่เฒ่าของข้าบอกว่าหลังจากฝึกฝนจนสุดความสามารถร่างกายของเขาก็สามารถรักษาตัวเองได้และเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้เรียนรู้ มีคนตัดฟืนคนหนึ่งคอยสับฟืนทุกวันและพาเขาไปด้วยทุกครั้งที่สับฟืนแต่แม่เฒ่าไม่ยอมปล่อยเขาไป มีชาวประมงคนหนึ่งมักจะหาปลาเมื่ออิ่มและอยากจะพาเขาไปแต่แม่เฒ่ารู้สึกว่าเขาไม่มีความรู้ แต่ตงฟางเป็นคนกบฏและไม่เชื่อฟังมาตั้งแต่เด็กเรียนรู้ทุกอย่างเรียนรู้อย่างลับๆบางทีแม่เฒ่าของข้าอาจจะไม่รู้ว่าเขาได้เรียนรู้ไปมากขนาดไหน เขาไม่เคยบอกใครหรือใช้มันเลยและเขาก็ใช้สิ่งที่แม่เฒ่าของเขาสอนข้างนอกนั่นก็คือทักษะการใช้ดาบ ระยะที่ถูกต้องมองไปที่ตงฟางด้วยรูปแบบการวาดภาพที่แปลกและพูดว่าทำไมเจ้าไม่วางไก่และห่านลงไปมันน่ากลัวมากที่เห็นเจ้าลากมันกลับ ตกลงองคลักษ์ขว้างไก่และห่านลงข้างทาง พวกเขาสบายดีไหมซินหยามองไปที่ไก่และห่าน ไม่เป็นไรพวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสกว่าตอนเด็กๆและทุกคนก็ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ข้าจำได้ว่าตอนที่ตงฟางทุบตีพวกเขาและเห็นพวกเขาเลือดออกเขาก็เสียใจมากและถามแม่เฒ่าของเขาว่าเขาสามารถช่วยพวกเขาได้หรือไม่ ถ้าไก่กับห่านตายใครจะโดนในอนาคต แม่เฒ่าลูบหัวแล้วพูดอย่างจริงจังไม่เป็นไรพวกเขาจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งในภายหลัง ตั้งแต่นั้นมาถ้าตงฟางพลั้งมือใช้พลังกับไก่และห่านพวกมันก็ยังไม่ตายอยู่ดี เมื่อเดินต่อไปซินหยาก็ขมวดคิ้วทันทีท่านพบปัญหาไหมหมู่บ้านชราถูกพลังทำลายทำไมชาวบ้านไม่ออกมาชาวบ้านอยู่ที่ไหน จบตอนที่142ตอนที่143ท่านแม่เฒ่าอยู่ไหน องคลักษ์ฝ่ายขวามองตงฟางด้วยสีหน้าแปลกๆแล้วพูดว่าทำไมท่านไม่กังวลเลย ตงฟางยิ้มและอธิบายว่าไก่และห่านหลายตัวส่งเสียงดังแต่ไม่มีชาวบ้านคนไหนวิ่งหนีมีเพียงสถานการณ์เดียวเท่านั้น มีคนต่อสู้กันที่เทียนเคิงและชาวบ้านคนอื่นๆก็วิ่งเข้ามาดู เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านบำนาญมาหลายปีแล้วและเขาก็ตระหนักรู้ถึงนิสัยของชาวบ้านโดยธรรมชาติ มีหลุมอยู่ในหมู่บ้านเก่าแก่มันเป็นหลุมลึกมากและไม่มีใครรู้ที่มาของมัน แค่รู้ว่ามีการต่อสู้เกิดขึ้นก็ไม่ส่งผลกระทบหรือลุกลามไปยังภูเขารอบๆหมู่บ้านบำนาญตงฟางเป็นผู้นำและเดินไปที่หมู่บ้านที่อยู่ข้างหน้า ข้ากังวลเล็กน้อยแต่โชคดีที่แม่เฒ่าไม่อยู่ทั้งสองคนเดินตามเขาไปอย่างช้าๆองคลักษ์ฝ่ายขวามาที่นี่เป็นครั้งแรกเขามักจะรู้สึกเสมอว่าหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เต็มไปด้วยความลึกลับและความแปลกประหลาดและมีความรู้สึกว่ามันจะกลืนกินทุกสิ่ง ขณะที่เขาเดินไปองคลักษ์ฝ่ายขวาสังเกตเห็นว่ามีซอย6ซอยในหมู่บ้านชราแห่งนี้ ทางเข้าแต่ละซอยลึกมากไม่รู้ว่าจะไปทางไหนมีป้ายไม้โดดเด่นอยู่ห่างจากซอย100 เมตรมีคำว่าหยุดเขียนไว้ องครักษ์ฝ่ายขวาถามว่าท่านจักรพรรดิสถานที่นั้นอยู่ที่ไหนทำไมจึงมีคำว่าหยุดเขียนเต็มไปหมดตงฟางส่ายหัว เขายังไม่รู้หน้าที่ของตรอกทั้งหกจึงไม่ได้เข้าไป ไม่ต้องพูดถึงเขาแม้แต่แม่ยายผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านก็สามารถเข้าไปได้แม่เฒ่าหัวหน้าหมู่บ้านเคยกล่าวไว้ว่าถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามกฎของเธอในหมู่บ้านเขาจะถูกไล่ออก นี่คือสาเหตุที่ใครๆก็ไม่กล้าเข้าและไม่กล้าถาม ข้าอยากรู้อยากเห็นแต่ข้าไม่อยากถูกไล่ออกจากหมู่บ้านชราพอถูกไล่ออกข้าก็จะไร้บ้านจริงๆตงฟางพาองครักษ์ทั้งสองไปที่บ้านแม่เฒ่าของเขาจู่ๆก็เปลี่ยนทิศทางและเดินไปอีกทางหนึ่งเขาวางแผนที่จะถามชาวนาที่กำลังต่อสู้ในก่อน ในบรรดาชาวบ้านจำนวนมากคนเดียวที่ไม่ได้ดูความสนุกสนานก็คือชาวนาชาวนาเป็นดอกไม้แปลกๆของหมู่บ้าน เขาทำงานในฟาร์มทั้งวันปลูกข้าวเกาลัดข้าวโพดส้มและในฤดูหนาวเขาจะปลูกผักกาดหอมมันฝรั่ง เขาเป็นคนเดียวในหมู่บ้านที่ไม่ชอบดูความสนุกสนานเขาชอบทำฟาร์มและทำท่าทางต่อสู้และไม่สนใจเรื่องอื่น ไม่นานข้าก็มาถึงทุ่งนาและเห็นชาวนากำลังทำท่าทางต่อสู้อยู่ความเร็วนั้นช้ามากเหมือนกับคุณปู่แก่ที่ออกกำลังกายตอนเช้ามันช้ามากและเขาสามารถเห็นการเคลื่อนไหวของเขาได้ชัดเจน อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องแปลกที่มีแผนที่ไทเกกอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาซึ่งจะหมุนช้าๆตามจังหวะของเขา มันแข็งแกร่งมากขณะที่เจ้าสุนัขสีดำพูดเปลวไฟก็พ่นออกมาจากปากของมันคนนี้ให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งมากแก่มัน ช่างเป็นรัศมีการสังหารที่แข็งแกร่งจริงๆอูเจอตงมองเห็นได้ชัดเจนเขาเห็นว่ามีพลังสีดำอยู่ในชาวนา พลังสีดำนี้มีกลิ่นอายของการสังหารที่แข็งแกร่งและมันเหมือนกับการมาถึงของปีศาจ ไม่น่าแปลกใจที่เขาอยากทำงานฟาร์มเขาต้องการใช้ชีวิตที่สงบสุขเพื่อระงับรัศมีการฆ่าอันชั่วร้ายในร่างกายของเขา ลุงตงฟางมาที่ทุ่งนาและโบกมือให้ชาวนา ชาวนาหยุดและมองดูตงฟางด้วยรอยยิ้มที่สดใสบนใบหน้าของเขาและพูดว่าเสี่ยวฟางเจ้ากลับมาแล้ว หลังจากพูดจบรอยยิ้มก็แข็งค้างทันทีเจ้าควรออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงไฟและอย่ากลับมาอีกในปีนี้ มีใครที่แม่เฒ่าของข้ากำลังทะเลาะกันในหรือไม่ตงฟางคาดเดาเมื่อชาวบ้านไม่อยู่ก็รู้ว่าแม่เฒ่าทะเลาะกับชาวบ้านอาจเป็นเพราะข้อความที่ส่งมา ใช่ชาวนายังคงฝึกซ้อมอย่างช้าๆข้ารู้ว่าเขาทะเลาะกับใครนักวิชาการ ชาวนาบอกตงฟางว่าตั้งแต่มีการส่งข้อความบอกเลิกตงฟางก็ไม่กลับมาและแม่เฒ่าของหัวหน้าหมู่บ้านก็โกรธมากจนข้อความดังกล่าวปะทุใส่นักวิชาการในที่สุด นักวิชาการถอนขนของห่านบ้านที่เขาเลี้ยงดังนั้นจึงสมเหตุสมผลที่จะลากนักวิชาการไปที่และปล่อยมันตามที่เขาชอบ ชาวนาบอกเขาให้อยู่ห่างและอย่ากลับมาอีกถ้าไม่มีอะไรสำคัญ ครั้งนี้ข้ากลับมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ตงฟางไม่ได้วางแผนที่จะถอยและไม่ช้าก็เร็วเขาก็ต้องเผชิญกับมัน เขาวางแผนที่จะกลับไปแต่ทันใดนั้นก็จำอะไรบางอย่างได้เขาจึงขอให้อูเจ๋อตงทักทายชาวนา ชาวนารู้มานานแล้วว่าชายชราที่อยู่ข้างหลังตงฟางเรียกว่าอูเจ๋อตงไม่แปลกใจนักเขายิ้มและพยักหน้าทั้งสองทักทายกันสั้นๆตงฟางนำองครักษ์ทั้งสองกลับมาและรออยู่ที่บ้านแม่เฒ่าของเขา รอแล้วรอเล่าในตอนเย็นชาวบ้านก็กลับมาทีละคนและนักปราชญ์ก็กลับมาด้วย ตงฟางกังวลมากและพูดกับอูเจอตงว่าแม่เฒ่าของข้าอาจพูดจารุนแรงนิดหน่อยในภายหลังดังนั้นอย่าส่งข้อความไป อูเจอตงพยักหน้าเขาไม่ได้โง่เขาจะไม่พูดเรื่องไร้สาระต่อหน้าผู้เฒ่าของเขาอย่างแน่นอนพระอาทิตย์กำลังตกและมันก็สายไปแล้ว ตงฟางรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาจึงไปถามนักวิชาการแล้วถามว่าแม่เฒ่าของข้าไม่กลับมาด้วยเหรอ นักวิชาการขมวดคิ้วและบ่นว่าข้าไปในเทียนเคิงโดยบอกว่าท่านอยากกลับมาทำอาหารให้ท่านยังไม่กลับมาเหรอ แม่เฒ่าของหัวหน้าหมู่บ้านเขียนถึงตงฟางโดยบอกว่าเขาควรตัดความสัมพันธ์กับอูเจอตงทุกคนในหมู่บ้านรู้ว่าเขาไม่กล้าพูดออกมา นักวิชาการรู้สึกว่าการที่แม่เฒ่าของเขาเข้ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของตงฟางนั้นไม่ดี แค่บอกเขาไปข้าหวังว่าจะเปลี่ยนใจและเคารพคนนั้นได้น่าจะกลับมาหลังโดนตำหนิ ตงฟางรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติจึงขอให้องครักษ์ทั้งสองติดตามเขาไปทันทีแต่ไม่มีร่องรอยของแม่เฒ่าของเขาเลย แม่บุญธรรม ตงฟางตะโกนอย่างเร่งรีบและเสียงก็ดังไปทั่วหมู่บ้านของหมู่บ้านวัยชราแต่เขาไม่ได้ยินเสียงสะท้อนกลับมานั่นเป็นเรื่องผิดปกติ แม่เฒ่าอาจจะประสบอุบัติเหตุ ชาวบ้านยังคิดว่ามันแปลกมากผู้ใหญ่บ้านและแม่เฒ่ากลับไปทุกคนมองหาและเรียกชื่อเขา ไม่ต้องห่วงข้าจะช่วยหาเองอูเจอตงส่งต่อคำนี้ให้ตงฟาง เขาเพิ่งจับจ้องไปที่บ้านของแม่เฒ่าของหัวหน้าหมู่บ้านที่ตงฟางอยู่ถ้าเขาจับจ้องไปที่หมู่บ้านชราเขาก็คงจะมั่นใจในแม่ยายของหัวหน้าหมู่บ้าน แต่ปัญหาไม่ได้ใหญ่อูเจอตงมองไปรอบๆหมู่บ้านชราและแม้แต่กวาดภูเขาเฉียนลี่ไปข้างนอกแต่เขาหาไม่พบ เป็นไปได้ไหมที่แม่เฒ่าของข้ากลับมาตอนที่ข้ากำลังอยู่ข้างนอกอูเจอตงคาดเดาจากนั้นมุ่งความสนใจไปที่หมู่บ้านชราอีกครั้ง การสอบสวนอย่างรอบคอบไม่พบร่องรอยของแม่เฒ่าของเขา เมื่อเขากำลังจะยอมแพ้จู่ๆเขาก็สังเกตเห็นตรอกแห่งหนึ่งและป้ายไม้ที่เขียนว่าหยุดก็เอียงอยู่ เมื่อเขาเข้าไปในหมู่บ้านเมื่อครู่นี้เขาก็กวาดล้างมันด้วย ตอนนั้นป้ายไม้เหนือตรอกทั้งหกตั้งตรงทั้งหมดมีเพียงป้ายนี้เท่านั้นที่คดเคี้ยว แม่เฒ่าของท่านคงเข้าซอยนี้แล้วซอยแรกทางขวามืออูเจอตงส่งต่อคำนี้ให้ตงฟาง ในเวลานี้ตงฟางและองครักษ์ทั้งสองและชาวบ้านหลายคนได้ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างตอนนี้พวกเขาสับสนมากแต่พวกเขาไม่ได้สังเกตเห็นรายละเอียดนี้ด้วยวิธีนี้มันเป็นไปได้จริงๆตงฟางกำลังจะรีบเข้าไป แต่กลับถูกปราดขัดขวางไว้และกล่าวว่าผู้ใหญ่บ้านและแม่เฒ่าบอกว่าใครเข้าไปจะถูกไล่ออกจากหมู่บ้านชรา ข้าทนไม่ไหวแล้วเข้าไปหามันซะ ท่านรออยู่ข้างนอกข้าจะเข้าไปนักวิชาการรีบวิ่งเข้ามาโดยไม่ลังเลใจตงฟางก็รีบเข้ามาเช่นกัน เดิมทีองครักษ์ทั้งสองต้องการเข้าไปแต่ถูกคนตัดฟืนดึงไว้และพูดว่าเจ้าเข้าไม่ได้พวกเจ้าล้วนแต่มองโลกในแง่ดีอย่าปล่อยให้พวกมันเข้าไปข้าจะลองดู ข้าก็จะเข้าไปเหมือนกันชาวบ้านคนอื่นๆพูดกันทีละคนเห็นได้ชัดว่ากังวลมาก ไม่ต้องห่วงข้ากับชาวนาจะพาพวกเขาออกไปอย่างปลอดภัยท่านรออยู่ข้างนอกนะคนตัดไม้เดินเข้ามาพร้อมขวานในมือ ชาวนาตงฟางและคนตัดฟืนเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในตรอกมืดอูเจอตงก็ประหลาดใจเช่นกันนี่คือตรอกแบบไหนและทำไมมันถึงไม่มีที่สิ้นสุด เขาเปลี่ยนวิสัยทัศน์ของตรอกไปเรื่อยๆแต่ดูเหมือนว่าไม่มีที่สิ้นสุดทันใดนั้นสังเกตเห็นผ้าขี้ริ้วผืนเล็กในตรอกมืด นั่นเสื้อผ้าของแม่เฒ่าเหรออูเจอตงถาม แม่เฒ่าเข้ามาจริงๆตงฟางยืนยันว่าแม่เฒ่าของเขาเข้ามาในตรอกแล้ว แม่เฒ่าอย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นนะเธอเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วในตรอก เนื่องจากอูเจอตงกลัวอุบัติเหตุของตงฟางถ้วยใบสวนประเมินค่ามิได้จึงล็อกร่างของเขาไว้และเขาไม่ได้คาดหวังว่าตรอกนี้จะสุดจะอย่างถึง ธูปแท่งหนึ่งก็ไม่ดับด้วยซ้ำพวกเขามีความรู้สึกไม่ดี ในซอยความเร็วของแม่เฒ่าบอกได้เลยว่าเร็วกว่าสิ่งอื่นใด เมื่อกลับมาคราวนี้จู่ๆเขาก็เห็นสิ่งแปลกๆแอบย่องเข้ามาในตรอกและเขาก็เห็นมันชัดเจน สิ่งนั้นดูเหมือนมนุษย์แต่มีผมสีแดงเต็มไปหมดนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นสัตว์ประหลาดชนิดนี้ สะดุ้ง สัตว์ประหลาดผมสีแดงก็เห็นเขาเช่นกันจึงหันหลังกลับอย่างรวดเร็วและวิ่งเข้าไปในตรอก เขายังรีบเข้าไปพยายามปราบสิ่งนี้ แต่เขาไม่คิดว่าความเร็วของสิ่งนี้จะเร็วขนาดนี้และเขาไม่รู้ว่าไล่ตามมานานแค่ไหนแต่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องจากนั้นความมืดก็หายไป ตูม ตรงฟางชาวนาและคนตัดฟืนกวาดไปทั่วพื้นที่สีดำสนิท ไม่นานความมืดก็หายไปตามด้วยเสียงที่ดังกึกก้อง ราวกับว่าท้องฟ้ากำลังฟ้าร้อง ความมืดหายไปและปรากฏขึ้นในบริเวณที่สว่างแต่ภาพตรงหน้าทำให้พวกเขาตกใจมาก พื้นที่นี้กว้างใหญ่และมีฟ้าร้องอยู่ทุกแห่งในอากาศฟ้าร้องทำให้เกิดพายุทอร์นาโดที่หมุนอย่างต่อเนื่องมีร่างมากมายนับไม่ถ้วนท่ามกลางเสียงเสียร้องที่สั่นสะเทือนเช่นเดียวกับเนื้อแกะเสียบไม้ที่พันคนท่ามกลางฟ้าร้องลูลูอาเจียนโดยตรงสุนัขสีดำเห่าอย่างดุเดือด อูเจอตงสังเกตเห็นสิ่งที่โผล่ขึ้นมาบนพื้นโดยมีคำว่าดินแดนต้องห้ามแห่งเล่ยเจอเขียนอยู่บนนั้น ฟ้าร้องคำรามและฟ้าร้องหลายพันครั้งก็กลายเป็นฟ้าร้องราวกับว่ามังกรกำลังคำรามในเวลานี้ เงาที่ห้อยอยู่ในอากาศก็เหมือนกับภูเขาและมหาสมุทรและพวกมันจะถูกถ่ายภาพอย่างช้าๆนั่นไม่ใช่คนจริงๆมันเป็นสายฟ้าแบบมนุษย์พวกมันโจมตีเหมือนพวกเราอูเจอตงมองเห็นได้ชัดเจนระวังตัวด้วย อูเจอตงรีบวางมือลงในถ้วยใบสวยอันล้นหลาม ทันใดนั้นมือสีทองขนาดใหญ่ที่ปกคลุมท้องฟ้าก็ปรากฏขึ้นเหนือเล่ยเจ๋อและมือสีทองขนาดใหญ่ก็ปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง ครอบคลุมตรงฟางคนตัดไม้และนักวิชาการโดยสมบูรณ์ มือสีทองขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นและนิ้วทั้งห้าก็ยืนเหมือนเสาและพลังนางฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวก็ทะลุทะลวงออกมา จบตอนที่143